สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เราก็คิดว่าจะปรับเปลี่ยนไปอยู่บ้านก็คงจะอีกรอสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่าลูกหลานก็มีทางออกแล้ว เราก็จะอยู่ในร้านของเราต่อไปนะคะ วันนี้วรดาก็ได้สินค้ามาเพิ่มเติมนะคะ เป็นกระเป๋านะคะ จะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้สินค้าสวยๆงามๆเหมือนเดิมเป็นผ้าคามนะคะ ผ้าคามของเราก็จะมีผ้าหม้อห้อมเพิ่มเติมด้วยนะคะ แต่วันนี้จะยกกระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้าคามเพิ่งมาใหม่นะคะ เป็นเซตเดิมแบบเดิมแต่ราคาเดิมนะคะ แต่สินค้ามาใหม่ทุกผืนไม่มีตกค้างใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ อันนี้วรดาก็จะมาขายให้ท่านราคาเดิม จริงๆกระเป๋าตัวนี้ขาย 229 หรือ 190 แล้วนะคะ แต่เรายังขายให้ท่านราคาเดิม number 1กระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ ให้ท่านใบละ 150 นะคะ number 1นะคะ ท่านอยากได้ใบที่เท่าไหร่ทักมานะคะ วรดาก็จะส่งให้ท่านเหมือนเดิมค่ะ ส่ง 50 บาทต่อ 1 รอบนะคะ ข้อสำคัญโอนเงินก่อนเท่านั้นเหมือนเดิมค่ะ number 1นะคะ number 1จะยกให้แบบนี้ ใบที่1นะคะ number 1ใบที่ 150 บาทนะคะ ใบที่1 number 150 บาท ท่านอยากได้ใบไหนทักมานะคะ อันนี้ใบที่2นะคะ number 1ใบที่2นะคะ150 บาทนะคะ เราให้ท่านพิเศษเหมือนเดิมนะคะ ใบที่2สวยงามนะคะ เป็นผ้าคามแท้สกลนครเลยนะคะ ผ้าคามทอมือนะคะ อันนี้ใบที่3 number 1ใบที่3นะคะ เราจะยกให้ท่านเป็น number นะคะ ท่านอยากได้ใบที่1ที่2ทักมา อันนี้ number 1ใบที่3นะคะ โอเค เราก็จะมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยมาพร้อมกันเลยนะคะ เราจะให้ท่านนะคะ1/4นะคะ ตัวนี้1/4นะคะ1/4เอาใบไหนคะ150 บาทนะคะ1/4นะคะ ตัวนี้นะคะ พิเศษให้เลย อันนี้ก็มานะคะ1/5นะคะ1/5นะคะ1/5ใส่สบายพอดีใส่แบบไม่เยอะนะคะ ใส่เป็นงานนิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้1/5อันนี้1/6นะคะ เรามีให้ท่านเลยสวยเป็นผ้าคามแท้สกลนคร แล้วห้อยศอกของเราไปแบบนี้นะคะ เวลาไปงานใส่ไม่เยอะนะใส่สบายๆนะคะ1/6นะคะ ตัวนี้1/6วรดาก็ให้ท่านแค่150 บาทนะคะพิเศษชิวๆไปเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ โอเค ตัวนี้มีทั้งหมด6ใบนะคะ1/6 150 บาท เดี๋ยววรดาเขาจะเอากระเป๋าเป้กระเป๋าย่ามให้ท่านนะคะเพิ่งมาเหมือนกันนะคะ เป้เป๋าย่ามนี่จะยกเป็น number 2นะคะ number 2นะคะ229เราก็ยังจัดโปรให้ท่าน150เหมือนเดิมนะคะ เราก็ยังเป็นลูกค้าเราก็ยังเป็นสื่อสัมพันธ์กันเหมือนเดิมอยู่นะคะ โอเค150 บาทกระเป๋าย่ามนะคะ ท่านสนใจใบไหนทักมานะคะ number 2นะคะ ตัวนี้2/1คือเบอร์นี้นะคะ2/1เบอร์นี้ด้านนี้ด้านนี้นะคะ2/1นะคะ2/1อันนี้2/3นะคะ ท่านต้องการใบไหนทักทายมาเนี่ยค่ะ ดูดีๆ สวยงามๆอันนี้เป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะ2/3นะคะ2/2นะคะ ตัวนี้2/2นะคะ2/2 150 บาทนะคะ เราก็ให้ท่าน โอ้ โอ้ อันนี้ 2/3 นะคะ ตัวนี้นะคะ 2/3 ให้ท่าน 150 เหมือนกันนะคะ 2/3 นะคะ จากราคา 229 เราให้ท่านเพียง 150 เหมือนเดิม 2/3 นะคะ โอเค เราจะยกให้ท่านไปแบบนี้ อันนี้ 2/4 นะคะ 2/4 นะคะ 150 บาท ท่านใดสนใจทักนะคะ 2/4 นะคะ ตัวนี้โอเค อันนี้ 2/5 นะคะ 2/5 นี่ลายนี้ด้านหนึ่ง อันนี้ลายนี้ด้านหนึ่งนะคะ ท่านดูดีๆ ผ้าบางอันจะคนละลาย ผ้าบางอันก็ลายเดียวกันนะคะ แล้วแต่ผืนผ้านะคะ 2/5 นะคะ นัมเบอร์ 2 มีอยู่ 5 ใบนะคะ 2/5 นะคะ อันนี้เราให้ท่านชิวๆ อยู่แล้วราคาเดิมนะคะ ให้ท่านพิเศษ แล้วเราก็จะมีกระเป๋าเงินด้วยนะคะ กระเป๋าเงิน เดี๋ยวเราจะยกเป็นผ้าตัวนี้ก่อนนะคะ เป็นกระเป๋าไม่ได้ทอมือนะคะ ตัวนี้เป็นทอโรงงานนะคะ เป็นผ้าพื้นเมืองเหมือนกันแต่ทอโรงงาน ราคาจะถูกกว่านะคะ อันนี้จะยกให้ท่านเป็นนัมเบอร์ 3 นะคะ นัมเบอร์ 3 นี่ก็ใช้ดี มีซับกาวด้านใน โอเค ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะคะ เราให้ท่านแค่ใบละ 100 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมา ราคาเต็ม 149 นะคะ เราให้ท่านใบละ 100 นะคะ อันนี้นัมเบอร์ 3 นะคะ นัมเบอร์ 3 มีอยู่ทั้งหมด 4-5 ใบนะคะ เดี๋ยววรดาจะยกนะคะ นี่ค่ะ 3/1 นะคะ 3/1 นะคะ อันนี้จะยกให้ท่านเลยนะคะ แบบนี้ 3/1 นะคะ 3/1 นะคะ ด้านนี้ ด้านนี้นะคะ 3/1 นะคะ ใบละ 100 นะคะ เราให้พิเศษ อันนี้ 3/2 นะคะ ใบนี้ 3/2 นะคะ 3/2 ด้านหน้าด้านหลังยกให้เลยนะคะ ให้ท่านใบละ 100 3/2 นะคะ โอเค อันนี้ 3/3 นะคะ ท่านดูกระเป๋าจะเป็นลายนี้นะคะ 3/3 นะคะ เราก็ให้ท่านใบละ 100 บาทนะคะ อันนี้ 3/3 นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ โอเคนะคะ อันนี้ 3/4 นะคะ 3/4 เราก็ให้ท่านใบละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ 3/4 นะคะ 3/4 เราให้ท่านไปเลยนะคะ โอเค ใบละ 100 3/5 นะคะ ก็ 100 บาทเหมือนกันนะคะ ให้พิเศษ 3/5 นะคะ 3/5 เราก็ให้ท่านพิเศษใบละ 100 มีกระเป๋าด้านนอกแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่อันนี้จะมีซับในอย่างดีด้วยข้างใน ทางนี้ก็มีกระเป๋าเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นซิปลึกนะคะ นี่ค่ะ ใบละ 100 บาทนะคะ อันนี้คือนัมเบอร์ 3 นะคะ ใบละ 100 บาทนะคะ แล้วเราจะมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นนัมเบอร์ 4 นะคะ นัมเบอร์ 4 จะเป็นใบเล็กนะคะ ตัวนี้นะคะ นัมเบอร์ 4 นะคะ นัมเบอร์ 4 ทั้งหมดจะมีอยู่ 4 ใบ จริงๆ ตัวนี้ขาย 99 แต่วรดาให้ท่านใบละ 60 บาทนะคะ 4/1 60 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ 4/1 นะคะ 4/1 ใบละ 60 บาทนะคะ สวยค่ะ ผ้าของเราใส่สบาย ผ้าของเราสะพายนะคะ โอเค 4/5 2นะคะวรดาก็ให้ท่าน60 บาทนะคะ4/2นะคะใบละ60 บาทนะคะมาอีกตัวนี้4/3นะคะด้านหน้าด้านหลังยกให้เลยนะคะ4/3 60 บาทเหมือนกันนะคะ4/4เป็นลาย S นะคะลาย S ลายพระราชทานนะคะลายของเราสวยงามแท้แน่นอนทุกใบทุกผืนไม่มีตกค้างเลยนะคะวรดาให้เลยนะคะใบละ60 บาทนะคะพิเศษให้เลยอันนี้ number 4ผ่านไปแล้วนะคะแล้วเราจะมายกเป็นกระเป๋า เงินเหรียญนะคะเงินเหรียญวรดาเพิ่งได้มาวันนี้ number 5กระเป๋าตัวนี้นะคะกระเป๋าตัวนี้ราคาเต็มขาย99แล้วนะคะกระเป๋าตัวนี้นะคะขาย99นะคะแต่วรดาก็มาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะท่านใดสนใจทักมานะคะทักมาเลยเอาหลายๆใบก็ได้ไปเป็นของชำร่วยเป็นของฝากของต้อนนะคะวรดาให้ท่านใบละ55 บาทนะคะพิเศษเลยนะคะ ใบละ55 บาทนะคะท่านสนใจใบไหนทักมานะคะ อันนี้จะยกขึ้นมาเป็น5/1นะคะ5/2แบบนี้นะคะ ท่านอยากเอาใบไหนนะคะ5/3นะคะใบละ55 บาทพิเศษเลยนะคะ5/4นะคะท่านใดสนใจด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ5/4นะคะ5/4 5/5นะคะขอให้ท่านดูลายแต่ลายทุกผืนสวยค่ะ5/5แล้วนะคะ ก็มาเป็น5/6นะคะลายบางทีก็จะยกขึ้นมา ลายเดียวกันก็มีนะคะ5/7นะคะ5/7นะคะ5/7ท่านใดสนใจใบไหนอันไหนทักมานะคะ5/7 5/8แบบนี้นะคะ ถ้าท่านจะเอาหรือสนใจจริงๆติดต่อทางไลน์เบอร์โทร 0985142596 add ไลน์มาได้นะคะ5/9นะคะ5/9นะคะ5/9 5/10นะคะ5/10 5/11และ5/12แบบนี้นะคะทั้งหมดยังอยู่12ใบหรือเยอะกว่านี้ก็มีถ้าท่านต้องการเอาไปฝากไปต้อนโอเคอันนี้คือ number 5นะคะกระเป๋าราคาเต็ม99เราขายโปรให้ท่านเพียง55 บาทเท่านั้นนะคะจัดโปรให้เลย55 บาทนะคะจัดโปรให้ท่านเลยนะคะจัดโปรใบละ55 บาทนะคะกระเป๋าเขาเรียกว่ากระเป๋าครึ่งนะคะกระเป๋าครึ่งท่อน เป็นกระเป๋าซิปใส่บัตรประชาชนอะไรได้หมดเลยนะคะตรงนี้นะคะกระเป๋าตัวนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเรียกว่ากระเป๋าซิปครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ใบเต็มจริงๆ139วรดาขายให้ท่านเพียงใบละ100เดียวนะคะท่านใดสนใจทักมาอันนี้เรียกว่า number 6นะคะ number 6นะคะ number 6นะคะ number 6เรายกให้ท่านเลยนะคะ6/1นะคะคือลายนี้นะคะ6/1นะคะ6/1นะคะ6/1นะคะโอเคนะคะ มา6/2นะคะลายนี้ท่านสนใจใบไหนทักมาได้นะคะ6/2นะคะโอเค6/3นะคะใบละ100 บาทนะคะ6/4นะคะทักมาเลยนะคะ6/4 6/5 นะคะ มีเยอะกว่านี้แต่เราก็จะเลือกลายนะคะ บางทีลายเดียวกันเราก็ไม่ยกนะคะ อันนี้ใบละ100 บาทนะคะ เราจัดโปรให้ท่าน number 6 นะคะ โอเค ต่อมาเป็น number 7 นะคะ number 7 อันนี้จะเป็นรุ่นซิปเดียวยาวนะคะ number 7 เป็นซิปเดียวยาวแบบนี้นะคะ ซิปเดียวยาวแบบนี้คือวรดาขายประจำนะคะ ท่านลูกค้าประจำวรดาจะรู้นะคะวรดาขายถูกค่ะ ที่อื่นขายกระเป๋าตัวนี้299นะคะ แต่วรดาขายหน้าไลฟ์ของเรานะคะ พิเศษเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขายพิเศษหน้าไลฟ์ของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใบละพิเศษให้เลยนะคะ ใบละ180 บาทนะคะ อันนี้ใบละ180 บาท เป็นกระเป๋า1ซิปนะคะ number 7อ้าวยกให้เลย number 7 ใบที่1 180 บาทเท่านั้นนะคะ เราพิเศษให้นะคะนี่ number 7 นะคะ number 7 นะคะ1/7 7/1 7/2 คือใบนี้7/2 นะคะ180 บาทนะคะ7/2 7/3 นะคะ ลายใหญ่สวยงามแต่ด้านแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน7/3 เบอร์นี้นะคะ7/3 นะคะ7/4 นะคะ7/4 ท่านดูลายนะคะ ชัดเจน บางอันก็ลายเดียวกันหน้าคนละหน้า บางอันก็คนละลายนะคะ โอเค7/4 7/5 คือตัวนี้7/5 นะคะ7/5 นะคะ7/5 ลายเดียวกันหน้าหลังนะคะ7/6 7/6 นะคะ ท่านใดสนใจทักมา7/6 นะคะ โอเค กระเป๋ารุ่นนี้เพิ่งมาวันนี้นะคะ number 7ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะเอากระเป๋ารุ่นนี้นะคะ number 8ให้ท่านเลยนะคะ กระเป๋าตัวนี้ กระเป๋าตัวนี้บอกเลยว่าเป็นกระเป๋าทอเครื่องนะคะ แต่เป็นผ้าพื้นเมืองเหมือนกัน อันนี้วรดาให้ท่านเลยนะคะ ใบใหญ่ ๆ อย่างนี้นะคะ ใหญ่ ๆ อย่างนี้วรดาให้ท่านเท่ากับสายยาวนะคะ เท่ากับสายยาวเลยนะคะ พิเศษให้70 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมา number 8นะคะ เรามีอยู่2ใบนะคะ สินค้ายังไม่มาเพิ่ม แต่ถ้ามาเพิ่มอีกเราก็เพิ่มเติมนะคะ ใบละ70 บาทนะคะ สายยาวใส่สบายมากเลยนะคะ70 บาทนะคะ แล้วเรามีสุดท้าย number 9นะคะ number 9จะเป็นกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ อันนี้บอกเลยว่าทอนะคะ ทอเครื่องนะคะ ไม่ใช่ทอมือนะคะ เป็นทอเครื่องเราให้ท่านนะคะ ตัวนี้ใบอย่างนี้น่ารักมาก ใบละ40 บาท มีเยอะมาก ท่านอยากเอาเท่าไหร่ได้ ใบละ40 บาทนะคะ number 9ในคลิปนี้นะคะ ใบละ40 บาท ท่านต้องการเยอะมีค่ะ ใบละ40 บาทวรดาขายหน้าร้านใบ59 บาทนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านจะได้สินค้าอะไรก็ทักมานะคะ อาหารพิเศษนะคะวรดาทำเองคือปลาร้าบองนะคะปลาร้าบองสับสุกทุกขั้นตอนนะคะ เนื้อปลาร้าอะไรก็สุกวรดาทำเองนะคะ อันนี้เราจะมาขายจัดโปรนะคะ ช่วงนี้ กระปุกใหญ่นะคะ บรรจุ 170 กรัมเลยนะคะ บรรจุ 170 กรัมนะคะ ตัวนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะ ปลาร้าบองนะคะ 169 บาทต่อหนึ่งกระปุกนะคะ ส่งฟรี ช่วงนี้เราจัดโปรปลาร้าส่งฟรี เพราะปลาร้าจะส่งรวมกันกับเสื้อผ้าไม่ได้ เราจัดโปรส่งฟรีนะคะ อันนี้เป็นเผ็ดปกตินะคะ แต่อันนี้เป็นเผ็ดน้อยนะคะ แน่นหนา ตกไม่แตกกระแทกไม่ซึมนะคะ กระป๋องรุ่นนี้สามารถส่งออกเมืองนอกได้สบาย เพราะวรดาส่งแล้วนะคะ ป๋องละ 69 บาทส่งฟรีนะคะ อันนี้วรดาการันตีให้เลยนะคะ ส่งฟรีค่ะ กระป๋องละ 69 บาทนะคะ หรือท่านจะต้องการเป็นตลับปริมาณเท่ากันคืออย่างนี้นะคะ 169 บาทส่งฟรีเหมือนกัน แต่ถ้าส่งทางไกลวรดาจะใช้รุ่นนี้ส่ง ปริมาณเท่ากัน เพราะตัวนี้ตกไม่แตกกระแทกไม่ซึม แต่อันนี้ก็ไม่แตก แต่เขาจะมีขอบซึมออกมา ไม่ออกไม่หก แต่มันไม่สวย วรดาเน้นตัวนี้ถ้าส่งนะคะ 169 ส่งฟรี หรือท่านต้องการแบบนี้ โอเคนะคะ ถ้ารุ่นนี้นะคะ อันนี้เป็นชุดนะคะ ชุดนี้ 120 บาทนะคะ สามกระป๋องนะคะ ส่งฟรีนะคะ 120 บาท ส่งฟรีสามกระป๋อง แต่วรดามีแพ็กเกจนี้ด้วยนะคะ สี่กระป๋อง 120 บาทนะคะ ส่งฟรีค่ะ สี่กระป๋อง 120 ส่งฟรีนะคะ โอเค พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านสนใจปลาร้าบองสุกของวรดา รับรองแซ่บ ทำเอง ไม่ได้ผ่านคนอื่นทำนะคะ วรดาทำเอง หากท่านต้องการอยากไปซิมไปแซ่บก็เชิญได้ เป็นกิโลก็มีนะคะ กิโลละ 300 บาทนะคะ ส่งฟรีให้ท่านเหมือนกันนะคะ เอาครึ่งกิโลก็ได้ 150 นะคะ วรดาก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ไม่หนีไปไหน ที่ยังอยู่กับวรดา ถึงจะไม่มากก็ยังเป็นกำลังใจให้วรดานะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ